สามสีมงคลสำหรับคนที่เกิดวันพุธครับ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เกิดวันพุธครับ ไม่ว่าจะพุธกลางวันพุธกลางคืนครับ ขับรถสีเขียวของเราเนี่ยครับ จะช่วยในเรื่องของการน่าคบหาครับ จะมีคนรักใคร่เอ็นดูเมตตาและช่วยในเรื่องของการเสริมเสน่ห์ครับ เกิดว่าคุณขับครับรถสีดำครับ อุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิตครับ จะผ่านได้ครับฝ่าอุปสรรคได้อย่างง่ายดายครับ ครับรถสีขาวหรือว่าสีเหลืองอ่อนๆเนี่ยครับ จะมีในเรื่องของผู้ใหญ่ครับ ช่วยค้ำชูครับ เป็นที่น่าเอ็นดูต่อผู้หลักผู้ใหญ่ครับ รถที่ไม่เหมาะสำหรับคนที่เกิดวันพุธครับ ก็คือสีชมพูครับ หรือสีแสดนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยครับสามารถสอบถามเข้ามาในเพจครับ Akangee ตอบโจทย์ประกันภัยครับ ก็จะนำเรื่องราวครับ มาตอบให้ทุกท่านได้หายข้องใจครับ วันนี้สวัสดีครับ